สวยๆแล้วพี่น้องสวยๆแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่น้อง สวยๆโอ้ดิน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 พี่น้องมีดิน ดินครับ ดิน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 เห็นโตแล้ว พี่น้อง ผมว่าแต่บ่ถือลังแรกครับ ผมว่าแต่บ่ถือ ที่ได้แท้
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามแลงครับผม วันนี้พามาลงเบ็ดครับพี่น้อง เบ็ดขวดคือเก่า เบ็ดขวดเหยื่อบ่หอยครับผม นี่พี่น้อง เบ็ดขวดเหยื่อบ่หอยเบ็ดนี่ผมเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง เบ็ดนี่เฮ็ดใหม่ครับผม เหยื่อบ่หอยเชอรี่ นี่ครับผม ประมาณ10กว่าหลังเลยพี่น้อง ไปพี่น้องไปลุยกันเลยครับผม ไปพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ก็จะเป็นแนวนี้แหละ หมูปลาบูดงหมานไหม ปลาอะไรอ่ะหวานปลาอะไรปลานิ่นเหรอ มันมีปลาช่อนด้วยเหรอ มันขึ้นเหรอ ตัวโลก็มีเหรอ โอ้ น่าสนใจพี่น้องว่าตัวละโลก็มีนี่ครับไม้ตะเฮา ไม้นี่มาหลายเทื่อเลยพี่น้องแต่ใส่คนละมอง เอามองนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ใส่ไล่ๆไปเรื่อยทางไปเรื่อยพี่น้อง ทางไปนี่ทางไปนี่ เสียเบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับเงียบหอยละ ไล่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ หอยใหญ่เด้พี่น้องนี่ไม่หอยหน่อยเด้ ขอเลยพี่น้อง นี่ครับผม ขอเลย โอ้ โอ้โอ้ ลึกก็มึง เดี๋ยวใส่ไรไปพุ่นพี่น้องเดี๋ยวใส่ไรไปนี่ก่อน ไรไปผีก่อนครับพี่น้องใส่ไรไปผีหมองเก่าเท่า ไรไปนี่ก่อน ลุยปลาก่อนพี่น้อง ไม้นี่ค่อนข้างที่ ใส่ยางเนี่ยพี่น้องมันหก แต่ไม้เด็ดอีกไม้หนึ่งครับผมไปครับ หางเลย หางเลยพี่น้องเลย โอ้ยางระวังพี่น้องเลย ครับ เคาะหัวเขาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เกี่ยวเลยพี่น้องเว้ย ขึ้นมาหอดคนเลย ไปพี่น้อง หกครับพี่น้องเอ้ย หกแห้ง บ่มีบูปลาบูดงกับบ่มีหมองใส่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะใส่หอนี้แล้วผมก็สิขึ้นยอดไม่พุ่น พอไม่พุ่น ต้องลุยปลาพี่น้องจังสิมีหมาย หมายบ่มีปลามันก็บ่มีปลาบัดนี้ มันเศร้าก็บ่ได้พ่อโตพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เห็นตรงนี้เลย เดี๋ยวมื้อเช้าพอกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ไปก่อน มื้อเช้าหมานว่าหมานหูแท้ละมื้อเช้านี่ บูปลาบูดงมาใส่ แต่ยามแลงน้ำมันสิลงครับ ยามมื้อเช้าน้ำมันสิขึ้น มื้อเช้าพอกันครับพี่น้องไปครับผม โอ้โห แล้วล่ะครับพี่น้อง พุ่นใส่ไหลมาพุ่นเลย ใส่บ่ได้ใส่ห่างนะพี่น้องเนื้อที่มันแคบ ผมใส่ทีๆมาเลย พุ่นพี่น้องเห็นขวดบ่ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาเลยเบ็ดประมาณ12หลังนี่แหละ ยามเช้าน้ำมันจะขึ้นครับพี่น้องอันนี้หลังสุดท้ายอยู่นี่อยู่ในป่านี่ นี่เป็นไม้เด็ดอีกไม้หนึ่งครับผม เอา เด็ดบ่เด็ดมื้อเช้าฮู้กันแท้พี่น้อง มื้อเช้าพ้อกันครับผม ไปแล้วครับ มื้อเช้าพ้อกันครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องพยายามเบ็ดกันครับผม ไปครับ ลุยลุยลุย ตี 5:30ครับ ตี 5:30แจ้งเลยตี 5:30หมู่บ้านนี่บ่ได้พอแต้มพี่น้อง มาลุ้นมื้อนี้เบิ่ง บรรยากาศยามเช้าครับผม ว่าแต่ฝนสิตกก็บ่ตก ทางบ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วครับผม ถึงแล้ว เที่ยงแน่แล้วล่ะครับผมพี่น้อง ไปครับผม กูไปพร้อมเลยน้ำขึ้นยามเช้าโอ้ย ยามเช้าน้ำขึ้นเด้อพี่น้อง โอ้หลังพุ่น หัวปักพี่น้องหัวปัก พุ่น เดี๋ยวทำมากู้ทักผีก่อนครับ กู้ไปนำเลย น้ำขึ้นยามเช้าครับผมพี่น้อง โอ้ เปียกน้ำอีกแล้ว มีหลังนั้นหัวปักครับเนี่ย โอ้ยเบิ่งปลาบอลนี่แหละ ปลาหาวขนาดน้ำขึ้นยามเช้าพี่น้อง พูด เดี๋ยวเก็บเบ็ดไปน้ำครับเก็บอันนี้ก่อนหลังแรก ไม่ต้องถอยกลับมา ขอเก็บก่อนครับพี่น้อง พี่น้อง ผมว่าแต่บ่ถือหลังแรกครับ ผมว่าแต่บ่ถือ ที่ได้แท้ มีตัวครับอู้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ หลีลงก่อน เกี่ยวไหม อู้บ่รุกไง ว่าแต่บ่ถือพี่น้อง ที่แรก นี่ ปาด พูด ว่าแต่บ่ถือ พี่น้องเอ้ยบักเอียบแล้ว โอ้ ผมว่าแต่บ่ถือครับทีแรก มันหมานครับแต้มแรกกับหมานเลยหลังแรก เอา มัน ดึงโมแห้งพี่น้องมันติดไอ้ นี่ ติดไอ้ ขี้กระเปอะ โอ้ นี่ โอ้อ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ย อ้วนตับเลย ใส่นี่พี่น้อง อ้วนตับถือแต่หัวคำนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นต่อไปครับผม มาแล้วครับหลังแรกก็มาแล้วอู้มาบอนใส่อีกปลาคอ โอเคครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับผม หลังนั้นจมครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ หม่องนี้มีเบ็ดบ่วะ มีเบ็ดบ่พี่น้องหม่องนี้ มีแต่หม่องหั้นบ่ มันคืออยู่ใกล้กันแท้หม่องหั้นน่ะ เอา ลุ้นหลังนี้ครับนี่ จม จม โอ้ มันคืออะไร มันคือหยัง โอ้ ดิ้น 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 พี่น้อง มีดิ้น ดิ้นครับ ดิ้น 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 เห็นโตแล้ว เห็นโตแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นโตแล้ว โอ้ย หลุด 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 นี่พี่น้อง ไอ้ดุกอีกแล้ว โอ้โห อย่า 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตัวสวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง ปลดก่อน ขี้กระเปอะมันหลาย โอ้ เกี่ยวจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ อีพ่อเอ้ย แต้มสองครับพี่น้อง เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ เดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้อง คราวหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง สองแต้มนะครับผม ดูใส่สวยๆ เลยครับ ไปต่อครับผม น้ำขึ้นยามเช้า นี่หม่องหั้นมานี่มันคือห่างบ่ คือจั่งใด
เงียบบ่เบ็ด สองหลังอยู่หั่น สามหลังอยู่นี่มันเกี่ยวกันอยู่หั่น เดี๋ยวกู้หม่องนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไป ว่ากัน โอ้วันนี้บ่มีหยัง หม่องนี้มันคือห่างกันเนี่ยแม่นบ่ บ่มีเบ็ดอีหลีแต่หม่องนี้ บ่ มีเสือกเบ็ดเจ้าของแล้วพี่น้องอยู่นี่ บ่มีหม่องนี้ เก็บกันครับสองหลังเดี๋ยวไปลุ้นหลังพุ่น พุ่นหลังสุดท้ายอยู่พุ่นพี่น้อง พวกนี้ก็บ่ติงคิงเลยอยู่นิ่ง เดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้อง เกลี้ยงแล้วครับ ได้มาสองแต้มแล้วไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ สองหลังมันเกี่ยวกันนะพี่น้องนะเบ็ด นี่ครับ มันเกี่ยวกันในสองหลังนี่ มันคือจังได มันก็ไปเกี่ยวกันจังได พี่น้อง มันคือไปเกี่ยวกันจังซั่น โอ้ย เอา หลังใดมันถือบ่ดิ หลังใดถือพี่น้อง ยุบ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 หันพี่น้อง มึงเด้อ โอ้ยโอ้ย หลังใดมันถือ หลังใดมันถือ หลังนี้บ่ มันหลุดหรือบ่พี่น้อง มันไปแล้วบ่ โอ้โห ยังพี่น้องยัง โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สวยๆแล้วพี่น้องสวยๆแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่น้อง สวยๆสวยๆ ว่าแล้วมันเกี่ยว เบ็ดมันลากไป ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ ไปไป โอ้ติดด้วยปากซ้ำอันตรายอันตรายอันตราย อันตรายพี่น้องอันตราย อันตรายอันตราย แม่บัดนี้งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ละ เดี๋ยวหาเนี่ยมาใส่ก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องนี่เด้อสวยๆแล้วโอ้ยสวยๆแล้วเด้ออย่าดิ้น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  เว้ย นี่ว่าอย่าดิ้นไหม เดี๋ยวหาแนวใส่ก่อนพี่น้อง แกงแล้วครับพี่น้อง ยามเช้าน้ำมันขึ้นปลาบอนดีขนาดเลย ได้มา3 แต้มนะครับผม เนี่ยพี่น้อง3 แต้ม ยัง3-4 หลังหาหลังมันยังประมาณหาหลังครับพี่น้องเก็บกันครับผม ขอเก็บกันครับหาหลัง เกลี้ยงเลยครับ หลังนี่หัวจมพี่น้อง ขวดจมเลยหลังนี่ มา ลุ้นกันครับผม ว้าหัวจมเลยวะ คือหยังวะ ก็บ้านห้องกับว่าปลาไหลแล้วดึงสิ แต่อยู่ดีมันเป็นปลาไหลปลาไหลบ่มี โอ้ย บ่มีหยังพี่น้อง บ่มีหยังครับผม
สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง แจ้งแล้วครับผม สามสิงมือนี่ มันอยู่ สามเสือ สามดุกสามดุก เอาครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นสดๆเลยพี่น้อง นี่สดๆ สามเสือสามดุกพี่น้องมือนี่ มันๆครับผม จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวยเลยครับผมที่จะได้เมื่อบ้านกลับไปเห็นงาน ตัวนี้ตายตัวหนึ่งครับผม ตายตัวหนึ่ง ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับผม อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแล้วครับดุกล้วนๆเลยมื้อนี้ ดุกล้วนๆสวยๆครับพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ